การผ่าตัดเนื้องอกเต้านมก้อนเนื้อที่มีเนื้องอกขนาดใหญ่ผ่าตัดออกได้ชีวิตใหม่ ฟื้นตัวไวแผลหายเร็วที่โรงพยาบาลมะเร็งฟูด้ากว่างโจว
ฉันตรวจเจอก้อนเนื้อเล็ก ๆ ก้อนนี้ตอนปลายปี สองพันยี่สิบ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงตรุษจีนเริ่มรู้สึกว่าไม่สบาย มีอาการเจ็บเหมือนโดนเข็มแทง หลังจากพักผ่อนอาการแบบนี้ก็หายไป ตอนนั้นฉันทานยาสมุนไพรจีนอยู่ ฉันคิดว่าหลักการรักษาของยาสมุนไพรจีนคือ ขับความชื้นและรักษาการอุดตัน คิดว่าทานยาสมุนไพรจีนรักษาโรคนี้ได้ฉันคิดอย่างนั้นจริงๆค่ะ แต่ฉันทานยาสมุนไพรจีนก็ทานบ้างหยุดบ้างไม่ได้ทานต่อเนื่อง เพื่อนที่เป็นแพทย์แผนจีนแนะนำให้ไปตรวจ ซี ที สแกน เขาบอกให้ฉันลองไปตรวจดูว่ามันเกิดจากอะไร ฉันว่าฉันไม่อยากไปตรวจจนกระทั่งเดือนพฤษภาและมิถุนาปี สองพันยี่สิบสอง เริ่มควบคุมมันไม่ได้ ตอนนั้นฉันคิดว่าปล่อยให้มันโตขึ้นระยะเวลาหนึ่ง แต่จริงๆแล้วพอถึงฤดูร้อนก็รู้สึกว่าเริ่มมีปัญหาในการสวมเสื้อผ้าแล้วเนื่องจากมีเนื้องอกที่เต้านมข้างหนึ่งทำให้เต้านมสองข้างมีขนาดไม่เท่ากัน ตอนนั้นฉันเริ่มกลุ้มใจว่ารอไม่ได้แล้วมีผลกระทบต่อการสวมใส่เสื้อแล้ว ในเวลานั้นฉันยังไม่ได้ใส่ใจจุดนี้ รู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องจัดการสักที เลยปรึกษากับทางครอบครัวดูว่าปัญหานี้ควรจัดการมันออก และฉันดีใจมากเพราะฉันตัดสินใจจัดการมันแล้ว ได้พยายามหาหมอให้ จนสุดท้ายเจอผู้อำนวยการสวี
ช่วงประมาณครึ่งเดือนก่อน ผู้ป่วยท่านนี้มาหาผมจากเมืองเซินเจิ้น ผมตรวจเธอแล้วแจ้งว่าต้องเข้ารับการรักษาโดยเร็วที่สุด เธอยินดีทำตามข้อแนะนำของผม
ฉันว่าฉันขอจัดการเรื่องงานให้ดีแล้วจะเข้าโรงพยาบาลวันอาทิตย์ สวัสดีค่ะผอ.สวี
ผลตรวจชิ้นเนื้อเป็นไงบ้าง
ไม่พบเซลล์มะเร็งค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องตรวจใหม่ ระหว่างส่วนล่างของเนื้องอกกับผนังช่องอกยังดี มันเคลื่อนไหวได้ดี เราพยายามจัดการเนื้องอกให้เธอสุดความสามารถ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้อำนวยการสวีได้ส่งตรวจชิ้นเนื้อให้ผู้ป่วย จากผลตรวจสันนิษฐานว่าเป็นไฟโบรมาธรรมดา ก่อนผ่าตัดเราได้ประเมินอาการของผู้ป่วยอย่างถี่ถ้วน จากฟิล์มปรากฏว่าระหว่างเนื้องอกกับกล้ามเนื้อช่องอกและผิวหนังมีส่วนแยกชัดเจน ค่าซีทีมีทั้งส่วนต่ำและส่วนสูง
ตรงนี้มีเนื้องอกส่วนหนึ่งตายแล้ว เป็นลักษณะเหลว เนื้องอกกับผิวหนังมีหลอดเลือดมากมาย เวลาทำการผ่าตัดมีเลือดไหลเยอะหน่อย เลือดไหลประมาณ สี่ร้อย มิลลิลิตรได้ ความดันเลือดและอาการต่างๆของผู้ป่วยก็คงที่ เพราะฉะนั้นเราเลยไม่ได้ให้เลือดผู้ป่วย การผ่าตัดครั้งนี้ใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่สิ่งที่น่าดีใจก็คือ ผลตรวจชิ้นเนื้อหลังการผ่าตัดออกมาดีมาก แม้ว่าเนื้องอกขนาดใหญ่มาก แต่ผลตรวจชิ้นเนื้อออกมาดี ผลการรักษาของผู้ป่วยจะดีขึ้นแน่นอน หากหลังจากการผ่าตัดแล้ว ผลตรวจออกมาเป็นไพรโบมาธรรมดา ผู้ป่วยท่านนี้ก็ไม่ต้องรักษาต่อ
จากการผ่าตัดเสร็จไปถึงการส่งตรวจชิ้นเนื้อ จนสุดท้ายก็จบด้วยผลอันดี เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมผลตรวจชิ้นเนื้อหลังการผ่าตัดออกมาว่าเป็นเนื้อธรรมดา ฉันก็รู้สึกว่าสงครามครั้งนี้จบแล้ว เราเอาชนะแล้ว สำหรับฟูด้าฉันรู้สึกสบายเหมือนอยู่บ้านของตัวเอง สบายใจมากๆค่ะ สบายใจจริงๆค่ะ ก่อนการรักษาไม่มีใครกล้าพูดอะไร หลังจากการรักษาถึงรู้ว่าอันตรายเพราะเนื้องอกขนาดใหญ่มาก สุดท้ายก็ผ่านการตรวจสามครั้ง คือตรวจชิ้นเนื้อก่อนการผ่าตัด ส่งตรวจชิ้นเนื้ออีกครั้งขณะทำการผ่าตัดแล้วส่งตรวจชิ้นเนื้อหลังการผ่าตัด จากการตรวจทั้งหมดสามครั้งทั้งตั้งแต่ก่อนผ่าตัดไปถึงจนถึงหลังผ่าตัดถือว่าพยายามที่จะตรวจอย่างละเอียดและคัดกรองความเสียหายออกไปหมดเลยล่ะค่ะ ทำให้ฉันรู้สึกอุ่นใจและสบายใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณผู้อำนวยการสวีค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
มีอะไรติดต่อทางโทรศัพท์ไปนะคะ
ครับ
ขอบคุณคุณหมอค่ะ
โรงพยาบาลมะเร็งฟูด้ากว่างโจว ปรึกษาโรคมะเร็งฟรี โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือแอดไลน์ fudacancer ได้เลย